มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาทำน้ำมะละกอเด้อค่ะ นี่ตัดไว้แล้ว ทำให้แฟนกินตอนเช้าค่ะ มันดีได้พี่น้อง มันอิ่มท้องแล้วก็ช่วยในเรื่องการขับถ่ายอะค่ะ ไผพุงหนาๆ พุงหลายๆ ก็กินเด้อ มันช่วยได้ เอาคือมีดบ่เข้า โอ้ย มะละกอนี่ถือว่างามเลยพี่น้องค่ะ เนื้อแน่นเลย หวาน แม่นี่ก็อยากอยู่ดอก แต่ว่า กินกาแฟก่อนแล้วกัน หวัดไอทุกมื้อนี้แฮงคักพี่น้องค่ะ ครอบครัวแม่นี่เป็นสิเข้าเดือนนึงแล้วนี่ ดีแล้ววันนี้ยังดีขึ้น ดีขึ้นมากๆ แล้ว เป็นไข้หวัดที่บ่มีน้ำมูก แต่ว่าสิไอ แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัว แต่ค่อนข้างที่จะไอ คือจั่งว่าได้ยินว่าถ้ามันเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A แต่ว่าคนบอกว่าถ้ามันไอมากๆ คือไข้หวัดสายพันธุ์ B ย้านเป็นสายพันธุ์ B อยู่ดอกหวา ก็เลยว่า โอ้ บ่ได้แล้วเด้นี่ ต้องดูแลเจ้าของให้มากกว่านี้แล้ว ประมาทหยังบ่ได้เลย เพราะว่าถ้าป่วยมานี่ โอ้ กว่าจะเซา มีดก็บ่เข้า มะละกอแบบนี้เบิ่งก็ฮู้เลยจ้ะว่าหวาน แฟน ความจริงหนูเป็นคนชอบแบบนี้แหละ ชอบมะละกอแบบนี้ มะละกอไทยนี่แหละ บ่ค่อยมัก ฮอลแลนด์ก็อร่อย แต่ว่าชอบมะละกอไทยมากกว่า ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่โยเกิร์ตลงไปนะ อันนี้มันบ่แม่นสูตรบ่แม่นหยังเด้อค่ะ โยเกิร์ตนี่ซื้อมาหลายมื้อแล้วค่ะ อยากกินให้มันเบิดๆ เพราะว่ามันหลายมื้อแล้วมันก็บ่ดี ใส่ถุง นมโรงเรียน โอ๊ย อยากกินกาแฟ เดี๋ยวจะใส่กล้วยสักสามลูกด้วยค่ะ จะได้อิ่มๆ กล้วยนี่ชอบกิน พอดีคำ อร่อยดี
แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปให้แฟนกันเด้อจ้า ไปละ